สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อันนี้ห่างกันอยู่นะครับประมาณสองเมตรนะครับ ยังไงก็เกินเมตรห้าสิบเพราะฉะนั้นต่ายขออนุญาตถอด นะครับถอดหน้ากากอนามัยหน่อยละกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นานๆเรากลับมาเจอกันทีนะครับ วันนี้เรามีการตรวจสภาพรถมือสองโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสภาพรถยนต์มือสองต่ายไม่ขอเอ่ยนามละกันนะครับ ว่าเป็นบริษัทอะไร แต่ที่สำคัญทุกคันในเต็นท์ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีเนี่ย แทบจะใช้คำว่า สองร้อย คันเราตรวจ สองร้อย นะครับ แต่ไม่ได้ตรวจวันเดียวหรอก อาจจะวันนี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ แต่เราทำประจำนะครับทำทุกเดือนนะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจที่สุดว่าซื้อรถจาก เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีเนี่ยพี่ได้รถสวยพี่ได้รถดีได้รถที่มีคุณภาพได้รถราคาถูกที่สำคัญได้รับความเชื่อใจไว้ใจอย่างแน่นอน เพราะทุกคันการันตีเครื่องยนต์หนึ่งปีเกียร์หนึ่งปีอย่างเงี้ยนะครับขัดสีฉวีวรรณที่สำคัญวันนี้ต่ายมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นมากมายที่ให้กันแบบ เต็มจำนวนใช้คำว่าเต็มจำนวนนะครับเพราะเราจะไม่ใช้คำว่าช่วยผ่อนแต่เราจะผ่อนให้ท่านแบบเต็มจำนวนระยะเวลาผ่อนที่เราช่วยได้คือสามเดือนเนี่ยแหละครับสามเดือนที่รับไปเลยดีกว่าเต็มจำนวนโปรโมชั่นใหม่ๆโปรโมชั่นดีๆภายในเดือนนี้วันนี้ต่ายมานำเสนอ Ford Ranger สี่ประตูตัว XLT นะครับเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดสอง หก เกียร์เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ล้อสวยแม็กสวยยางสวยหน้าสวยทุกอย่างสวยไปหมดเพราะฉะนั้นพี่ได้รถสวยได้รถเนียนแน่นอนตายอยากจะบอกเลยนะครับว่ารถที่ เอ็ม ซี นี่คุณภาพจริงๆถึงชั่วโมงนี้โควิดเราเข้าใจแต่ถ้าท่านมาแล้วอย่างคำนี้เลยนะครับโปรโมชั่นขับฟรี ฟรีค่างวดสามงวดเต็มจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้จะผ่อนอยู่เท่าไหร่ เอ็ม ซี จ่ายให้ท่านเต็มจำนวนสามงวดแต่เดี๋ยวต่ายจะมาบอกราคาบอกสเปคกันละกันว่าคันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่ราคาขายอยู่เท่าไหร่นะครับคันนี้ก็ Ford Ranger ทุกคนทราบอยู่แล้วภายในห้องเครื่องมาน้องเดินเลย เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเกียร์ธรรมดาหกเกียร์หนึ่งร้อย ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับเพราะเป็นเครื่องใหม่เครื่องตัวใหม่ๆของ Ford นี่จะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าหมดแล้วภายในสวยงามอลังการมากเบาะหนังระบบเบรก เอ บี เอส อยู่มุมซ้ายมือนะครับซ้ายมือเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกระโปรงหน้าใช้ระบบโช้คนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องค้ำยันไม่ต้องค้ำ <laughs> ไม่ต้องมานั่งหาที่ค้ำที่อะไรกันแล้วแบตเตอรี่ใหม่นะครับน้ำมันเต็มถังอีก วันรับรถเนี่ยเนี่ยแหละรถสวยๆรถดีๆมาเดินชมรอบคันกันก่อนแต่ก่อนอื่นก่อนไปไหนขอแจ้งราคาหน่อย Ford Ranger XLT สี่ประตูสีดำล้อแต่งแม็กแต่งอะไรแต่งไปหมดเนี่ยราคาขายจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถวิ่งระยะวิ่งใช้งานมา สองหมื่น โลรถปี สองพันสิบแปด สองปีนี้พี่ได้รถสวยแน่นอนเรทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทระยะเวลาผ่อนหกปีเพราะฉะนั้นคำว่าผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทเนี่ยต่ายและ เอ็ม ซี เก้าเก้า ช่วยพี่ผ่อนเต็มจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทระยะเวลาสามงวดเราไม่ต้องใช้คำว่าช่วยผ่อนเดือนละพันสองพันหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเราช่วยท่านเต็มเต็มไปเลยเต็มจำนวนเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทสามงวดเพราะฉะนั้นสี่เดือนแรกที่พี่รับรถจาก เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ไปเนี่ยไม่ถูกยึดแน่นอนนะครับเพราะว่า เอ็ม ซี ช่วยได้ถึงสามงวดแบบเต็มจำนวนเดี๋ยวเราชมภายในกันคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา เบาะหนัง ระบบควบคุมต่างๆ control ต่างๆที่พวงมาลัยฟังก์ชันที่พวงมาลัยเต็มนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้าถอยหลังนี่จะมีเซ็นเซอร์ที่กันชนท้ายนะครับเพราะฉะนั้นได้รถสวยได้รถดีได้รถมีคุณภาพกุญแจรีโมทกุญแจสตาร์ทนะครับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าบันไดข้างโรงงาน roll bar โรงงานแม็กเดิมเดิมนี่คือขอชุดแต่งจากโรงงานฟอร์ดนะครับชุดนี้เพราะฉะนั้นเฉพาะชุดนี้ก็ สามสี่ หมื่นแล้วจะออกข้างไปภายในภายนอกไฟเลี้ยวที่กระจกทุกอย่างท่านรู้อยู่แล้วล่ะว่าคอ Ford Ranger ที่สวยซุ้มล้อสวยๆขนาดนี้ต่ายหารถมาแล้วที่สำคัญฝากด้วยนะครับชอบรักหรือยังไงก็ตามติดตามช่องทางนี้ต่ายสักหน่อยนะครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า ต่าย เอ็ม ซี ช่อง YouTube ช่องนี้พี่จะเจอรถสวยเจอรถดีและที่สำคัญต้องเจอรถราคาถูกช่วงสุดท้ายต่ายฝากนิดนึงเบอร์โทรติดต่อต่าย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ที่สำคัญอย่าลืมคำว่าผ่อนขับฟรีสามเดือนสามงวดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยแหละจะสี่เดือนช่างมันแต่คำว่าช่วยผ่อนเนี่ยเราย้ำจริงๆว่าเต็มจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นที่สามเดือนนี้เต็มต่ายฝากไว้ด้วยช่องทางนี้นะครับต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ช่อง YouTube ID ไลน์ต่ายจะอยู่ข้างล่างคอมเมนต์ตลอดนะครับซึ่งถ้าพี่จดไม่ทัน ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เดี๋ยวต่ายลงคอมเมนต์ให้อะไรให้นะครับดูใน ไลน์ ไอ ดี ในช่องทางนี้ต่ายจะลงไว้หมดที่สำคัญซื้อรถทั้งทีพี่ต้องดีที่สุดและช่วงนี้โควิดมีแต่ไม่ต้องกลัว เอ็ม ซี ช่วยผ่อนสามเดือนครับผมสวัสดีครับ